ครับขอครับสวัสดีครับ สำหรับ พี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง YouTube องค์ชายสเตชั่นนะฮะ ครับวันนี้ก็องค์ชายก็พามาอยู่ที่ วัดพระธาตุสวนแตง สุพรรณบุรี ครับวันนี้ก็พา มาดู ภาพยนตร์หันชนกันนะฮะที่ วัดพระธาตุสวนแตงนะครับสำหรับพี่น้องชาว เอฟ ซี ชาวหนังกลางแปลงก็ไม่ควรพลาดกัน เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าวันนี้ใครหันชนกับใครครับ สักครู่ครับพาไปดู ครับอันนี้คือทรงสนามแข่งนะครับแห่ง วัดพระธาตุสวนแตง นะครับ สำหรับวันนี้ก็ นะที่วัดครับที่วัดอินเตอร์ หันหน้าชนกับ ขวัญใจพ่อหลวง ในชุด สี่สิบแปดดอก สี่สิบแปดดอก ก็ ทั้งสองจอวันนี้ก็คิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทั้งสองจอ ที่วัดก็ ใช้เป็นระบบเสียงของ ซี จี Trade ครับ ส่วนขวัญใจพ่อหลวงก็เป็นของ Heritage นะฮะ ได้ข่าวว่าวันนี้ลงด้วยดอกไม้ด้วยกันเดี๋ยวจะพาไปดู ลำโพงฮอนก็ยังเป็น standard เหมือนเดิมครับ standard ไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่าเพราะว่า แสงแดด แรงจัดมากเลยนะฮะ ได้ข่าวว่าตัวนี้จะเป็น เอส เอ ตัวใหม่นะครับนะ เจ็ดจุดห้า ก็ยังไม่แน่ใจแล้วว่าจะใช่หรือเปล่านะครับ อันนี้คือลำโพงเบสของ ขวัญใจพ่อหลวง ลำโพงตัวใหม่ แต่ฮอนก็ยังเป็น standard เหมือนเดิมนะครับ standard เหมือนเดิม ตูดก็แปดร้อยห้าสิบนะครับ ก็วันนี้ก็มาด้วยกันชุด power สิบสอง เค อ่าแล้วก็ หกพันห้า นะ หกพันห้า สำหรับปัจจัยพระหลวง นะ
อ๋อไม่มีอ่ะ
ครับช่วงนี้ก็ เป็นการเตรียม อุปกรณ์นะ เริ่มเดินกระแสไฟแล้ว นะครับก็เครื่องปั่นไฟก็ติดแล้วก็คิดว่า อีกสักครู่หนึ่งนะคงจะได้ยิน การทดสอบระบบเสียงกันนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูทางด้าน ที่วัดบ้างครับที่วัด อาจจะย้อนแสงบ้างนะครับเพราะแดดแรงมากตอนนี้ก็ สักประมาณ สิบห้าศูนย์ศูนย์ ครับ ส่วนลำโพงเบสนั้นก็จะเป็นของ ตูมตามนะฮะตูมตาม ไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะเป็นร้อยเจ็ดหรือ เจ็ดจุดห้า เดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับลำโพงฮอนนั้นก็เป็น ปากเหลี่ยมนะครับปากเหลี่ยม ไม่แน่ใจว่าใช้ตูดของอะไร จะเป็นตูดของ Nexon นะครับวันนี้ ก็ถือว่าเป็น คู่หันชน แห่ง แห่งปีนะครับสุดท้ายของปี นะครับสำหรับปีหกหก นะครับ ก็คงใช้เวลาอีกไม่นานคงจะได้ฟัง การทดสอบระบบเสียง กันแบบเต็มรูปแบบ ก็อย่าลืมนะครับถ้าชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้องค์ชายด้วยนะครับ นะฮะณที่นี้คือวัดพระธาตุสวนแตง นะครับ ตอนนี้ก็ทางด้านปัจจัยพระหลวงก็ เริ่มเปิด power แล้วครับกำลัง ทดสอบระบบเสียง ก็ Heritage นะครับสิบสอง เค วันนี้ อ่าแล้วก็ หกพันห้าร้อย นะครับซึ่งเป็นขับฮอน แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย ก็ขับแหลม ของปัจจัยพระหลวง ก็คิดว่ามันแน่ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นะฮะถือว่าเป็น คู่สุดท้ายของปีหกหกนะครับหันหน้าชนนะครับ ปัจจัยพระหลวงแล้วก็ที่วัด อินเจอ นะครับ ตอนนี้แดดก็แรงมากเลยทีเดียว นะฮะ ประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง นะฮะ อ่า ก็ เจออีกแล้วครับเกรียงไกรไลฟ์สด อ่า อ่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับนะฮะเดี๋ยว องค์ชายก็ติดตาม ช่วง เปิดซาวมาให้ชมกันอีกนะครับก็อย่าลืมมาติดตามกันได้นะครับนะในช่ององค์ YouTube นะครับองค์ชายสเตชั่น นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้องค์ชายด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ